สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2564 นะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ใส่บาตรนะคะ ฝนตกก็เลยไม่ได้ออกไปใส่ไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ปล่อยปลา แต่เดี๋ยวถ้าทำอะไรเสร็จว่าจะไปวัดหลวงพ่อโอภาสีเดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแบ่งปันคลิปนี้ออกไปให้ทุกคนได้เห็นด้วย แล้วก็ใครที่รอแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลไม่ต้องรอแล้วแก้วลงแล้วถ้าคุณดูใน Facebook คุณไปดูที่แก้วปักหมุดได้เลย แต่ถ้าคุณดูใน YouTube ไปดูคลิปของเมื่อวานได้เลย แก้วลงเอาไว้แล้วให้แล้วนะคะ ช่วงประมาณ 11 โมงหรือเที่ยงกว่าๆไปดูกันได้เลย มาดูกันค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ 14 จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคพวกคุณบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ไม่มากก็น้อยลองดูค่ะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันจันทร์ โดยเฉพาะเงินเดือนลองซื้อเลขเกี่ยวกับเงินเดือนดูรับรองเฮงนะวันจันทร์ ส่วนคนวันอังคารอย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียเพราะถ้าหงุดหงิดอารมณ์เสียมักจะทำให้โชคลาภคลาดเคลื่อน แล้วเลขที่คุณจะต้องซื้อ คือเลขที่คุณรู้สึกว่าเป็นเลขกาลกินีเลขที่ไม่ให้คุณเลขอับโชค บางทีเลขร้ายๆพวกนี้จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันอังคารค่ะ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวคุณแม่นะคะ คุณแม่จะให้โชคให้ลาภแต่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตแล้วให้ซื้อพศที่ท่านเสียชีวิตค่ะในวันนี้นะ ส่วนวันพฤหัสบดีนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ไพ่ราหูเล็กหรือไพ่อสุรินราหู แก้วแนะนำว่าลองซื้อเลขการทำบุญทำทานดู แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนในเร็วๆนี้ แนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวโควิดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นยอดคนติดเชื้อหรือยอดคนเสียชีวิตลองดูนะคะสำหรับวันพฤหัสส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้ว บอกเลยวันนี้เฮงมากได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชค แก้วแนะนำให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝาก เพราะว่าวันนี้เลขบัญชีเงินฝากจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ หรือซื้อรหัส ATM ก็ได้ แต่แก้วว่าชอบเลขบัญชีเงินฝากที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุด ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พระทักษะที่มีศีรษะเป็นแพะ วันนี้จะมีแต่เรื่องวุ่นวายปวดหัว อย่าคิดเยอะ เลขมันอยู่ที่ใต้ตัวคุณ ให้คุณซื้อเลขที่แวบเข้ามาในหัวแวบแรก ไม่ต้องคิดเยอะชอบเลขอะไรซื้อเลขนั้นเลย อย่าไปคิดว่ามันออกไปแล้ว อย่าลืมว่ามันออกซ้ำได้นะคะ วันเสาร์ให้ซื้อเลขที่แวบเข้ามาในหัวแวบแรก ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้น อย่าคิดเยอะ นี่คือแนวทางการเสี่ยงโชค ว้าย มือไปโดนใครนี่ขยับเลย มาวันเสาร์ให้ซื้อเลข เกี่ยวกับที่ชอบแวบแรกเข้ามาในหัวย้ำให้แล้วนะคะ แล้วใครที่เหมือนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วลองซื้อเลขบัญชี ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วเห็นเลขที่บัญชีทำบุญแก้วใช่ปะซื้อเลขอันนั้นนะลองดูโอเคค่ะวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ